สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำเทคนิคนะครับ แปลงนี้นะครับ ปลูกมันได้ไร่ละนะครับไม่ต่ำกว่า8ตันนะครับผมไร่หนึ่งนะครับตัวนี้นี่ บ่ขาดเลยนะครับผม ไร่ละ8ตันนี่นะครับ แปลงนี้เป็นดินล้วนทรายนะครับผมเป็นดินล้วนทรายนะครับ แปลงนี้นะครับผมใส่ขี้ไก่ผงร่องพื้นนะครับใส่ขี้ไก่ผงร่องพื้นตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับก่อนไถนะครับก่อนไถ ใส่นะครับใส่ขี้ไก่ผงนะครับขี้ไก่ผงที่ ก็จะเอามาขายเป็นกระสอบนะครับกระสอบละ30 บาทหรือ35 บาทนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ระบาดที่นี่นะครับ นำมาใส่นี่ นำมาใส่ในอัตราส่วน35กระสอบนะครับ35กระสอบต่อ1ไร่นะครับแล้วพี่น้องให้วานโดโลไมหลังจากที่วานขี้ไก่ไปแล้วนะครับให้วานโดโลไมทับไร่ละ1กระสอบนะครับเพื่อปรับสภาพดินเพื่อฆ่าเชื้อรานะครับที่มาจากนะครับที่มาน้ำขี้ไก่เฮาเนี่ยแหละนะครับขี้ไก่ผงนะครับจะบ่ มันเฮาเนี่ยจะบ่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกเชื้อรานะครับการเป็นโรคนะครับ ต่างๆจะตามมานะครับผมก็คือบอกง่ายๆว่านะครับ วานขี้ไก่แล้วเฮาก็วานโดโลไมส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆที่มาน้ำขี้ไก่เพราะว่าเฮาบ่วานโดโลไมนำนะครับผมนี่คือ สิ่งหนึ่งที่เฮาวานขี้ไก่ไปแล้วนะครับวานขี้ไก่ไปแล้วแล้วมันเป็นเชื้อรานะครับบางคนบางท่านที่ใส่ขี้ไก่คือกันนะครับงามแต่ว่าเพิ่นก็ยอมรับว่างามแต่นะครับ มันเป็นพาหะนำโรคเพิ่นว่านะครับบ่แม่นเด้อนะครับถ้าเฮาใส่ดีๆใส่ให้เป็นนะครับวานโดโลไมทับมันจะปรับสภาพดินแล้วก็เฮ็ดให้ ฆ่าเชื้อรานะครับที่บ่ดีต่อพืชต่อมันของเฮาเนี่ยนะครับในอัตราส่วนขี้ไก่นะครับผมจะใส่อยู่35กระสอบนะครับ35ถึง37สอบอยู่ประมาณนี้นะครับผม จะพอดีแล้วนะครับให้วานโดโลไมไร่ละ1กระสอบหลังจากวานขี้ไก่ไปแล้วให้วานโดโลไมทับโดโลไมลูกปูนขาวนะครับทับ ไร่ละ1กระสอบนะครับโดโลไมเด้อนะครับ ก่อนปลูกแล้วก็ไถ นะครับแล้วก็ไถพ่วนยกล่องนะครับผม หลังจากนั้นแล้วนะครับอันนี้คือเทคนิคปลูกมันไร่ละ ไม่ต่ำกว่า8ตันนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับ ท่อนมันลำมันของเฮาบ่ว่าจะสดขนาดใดบ่ว่าจะ สดตัดลำมาแล้วเฮาต้องแซ่ลำนะครับเฮาต้องแซ่ลำ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตเฮ็ดให้ต้นมันเฮาเนี่ย แตกตาเร็วขึ้นนะครับ พี่น้องบ่แซ่การแตกตาจะซ่านะครับผมบ่แซ่น้ำยาเร่งรากนี่ ท่อนมันจะซ่า แล้วน้ำยาเร่งรากนะครับ แซ่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ปุ๋ยเกรด2555นะครับผมผสมใส่ในถังนะครับแล้วก็ ท่อนพันธุ์มันเฮาเนี่ยที่เอามาเสียบ เฮาต้องจุ่มลงไปอย่างน้อยๆ30 นาทีนะครับถ้าอย่างบ่มีเวลาต้องไม่ต่ำกว่า20 นาทีเนาะ15-20 นาทีก็ถือว่าโอเคนะครับผมแต่ถ้าลำสดเฮาก็บ่จำเป็นต้องแช่โดนปานใดนะครับผมประมาณ15 นาทีก็เอาขึ้นได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลำที่บ่สดนะครับเฮาต้องแช่อย่างน้อยๆต้อง30 นาทีนะครับผม เพื่อให้เพิ่นดูดซับ ปุ๋ยหรือน้ำยาเร่งรากเข้าไปนะครับเพื่อ ไว้แต่บำรุงนะครับเป็นการบำรุงต้นของเพิ่นนะครับผมผสมเทคนิคของผมผสมปุ๋ยเกรด2555พร้อมนะครับ ผสมปุ๋ยเกรด25น้ำยาเร่งราก เตรียมน้ำไว้นะครับเตรียมน้ำไว้มาแช่ นี่แหละครับก็คือเทคนิคก่อนปลูกนะครับผมเทคนิคก่อนปลูกของผม บัดที่นี่นะครับผม หมักไว้จักคืน2คืนนะครับก็นำมาเสียบอย่าหมักไปโดนนะครับนอเพิ่นจะแตกออก ยาวเกินไป ถ้าเฮาบ่แซ่น้ำยาเร่งรากนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ว่าลำสดที่เฮามาเสียบเนี่ย โดนเด้พี่น้องซัวสิแตกตาออก นานนะครับ นาน แต่ว่าถ้าเป็นลำสดอย่าแซ่โดนนะครับอย่าแซ่โดนมันจะเปื่อยนะครับมันจะเปื่อยตามันจะเน่านะครับแต่ว่าถ้าเป็น ลำที่บ่สดหรือเฮาตัดเกิน15 มื้อไปแล้วหรือว่า1 เดือนเฮาต้องแช่โดนๆในจักหน่อยเพราะว่าเร่งให้เพิ่นแตกตาได้เร็วขึ้นนะครับผมนี่ล่ะนะครับ เทคนิคการแช่ อีกขั้นหนึ่ง หลังจากเสียบไปแล้วนะครับหลังจากเสียบไปแล้วนะฮะ1 เดือนนะครับ หรือ15 มื้อนี่15 มื้อนี่2 สัปดาห์นี่เฮาสามารถฉีดปุ๋ยเกล็ด นะครับ ปุ๋ยเกล็ด2555ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับฉีดเร่งได้นะครับพี่น้องฉีดเร่งได้บ่ตายได้พี่น้องบ่เน่านะครับบ่มีผลกระทบหยังนะครับเพิ่นว่าอ่อนสิตายบ่ครับผม แต่ว่านะครับหลังจากที่ผมเสียบไปแล้วผมจะฉีดยาคุม หญ้าทันทีนะครับ ฉีดยาคุมหญ้าทันทีนะครับเพราะว่าเพิ่นจะคุมได้โดนนะครับเป็นเดือนนะครับเป็นเดือน2 เดือนนะครับผมเนี่ยล่ะนะฉีดไปแล้วนะครับ ประมาณ15 มื้อนะครับ15 ถึง 20 วันถ้ามันแตกตาออกมาประมาณจักนิ้วหนึงนะครับหรือว่ากำลังแตกออกมานะครับ เราสามารถ เร่ง น้ำยาผสมน้ำยาเร่งรากบวกปุ๋ยเกรด2555นะครับ ปุ๋ยเกต25 5นี่จัก2ช้อนแกงนะครับอย่าฝ่าไปใส่หลายเด้อ2ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือ และนะครับและน้ำยาเร่งรากนะครับ1-2 ฝา ตวงหรือ2ช้อนแกงก็ได้นะครับใส่2ช้อนใส่ช้อนแกงเฮาตวงก็ได้นะครับมันจะง่ายนะครับผสมเข้าไปแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับบ่เฮ็ดให้มันเฮาตายนะครับบ่เฮ็ดให้มันเฮาตายนะครับเร่งการเจริญเติบโต หรือว่า1เดือนนะครับ1เดือน ถ้าเฮาได้ใส่ขี้ไก่ไปแล้วนะครับ1เดือนบอนว่าเฮาต้องหาปุ๋ยยูเรียมาหยอดเฮาก็ฉีดตัวนี้แหละครับใส่ในระบบฉีดก็ได้นะครับฉีดซะก่อนนะครับ25 5ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งรากจะเฮ็ดให้รากแข็งแรงนะครับรากแข็งแรง มันเฮา มีภูมิต้านทานโรคสูงนะครับมันจะบ่เป็นโรคนะครับถ้าผู้ใดเฮ็ดคือผมเว้าเด้อมันสิบ่เป็นโรคนะครับ บ่เป็นโรคเป็นไข้นี่แหละมีโรคต่างๆใบดอกใบด่างใบนั่นใบนี่มานะครับเฮาต้องเฮ็ดคือผมเฮ็ดนะครับบ่ค่อยมีปัญหานะครับบ่มีปัญหาเลยเกี่ยวกับโรคใบดอกใบด่างนะครับผม เฮาก็ต้องจำกัดพร้อมว่ามันเฮาเนี่ย ถ้าบ่จำเป็นอีหลีเฮาก็อย่าไปเอาของแปลงอื่นนะครับมาเป็นพันธุ์บางคนข้ามเขตข้ามแดนไปเอามาปลูกกับเป็นโรคใบด่างนะครับมันก็หลายๆอย่างเนาะองค์ประกอบ แล้วบัดที่นี่นะครับหลังจาก1เดือนไปแล้วเฮาก็ฉีดบำรุงปกติธรรมดาถ้ามาเข้า2เดือนแล้วฉีดฮอร์โมนนะครับมันลงหัวของเพชรดำนะครับ ฉีดฮอร์โมน ของเพชรดำนะครับสูตรมันลงหัว 2-4 เดือนนะครับก็ฉีด นะครับ ผมจะฉีดทุก10มื้อครับเพราะว่าผลผลิตก็คือได้ตรงตามเป้าเป๊ะๆอยู่นะครับฉีด เอามาผสมใส่เลย2555เนี่ยก็ได้นะครับผสมใส่กับฮอร์โมนนะครับมันจะเป็นฮอร์โมนของเพชรดำนี่สูตรลงหัว 2-4 เดือนฉีดได้ 2-4 เดือนนะครับเขาก็ผสมฉีดลงไปผสมน้ำยาเร่งรากเขาเติมลงไปอีกนะครับผมฉีดอยู่เป็นประจำฉีดอยู่บ่อยๆนะครับหลังจากนั้นแล้ว3เดือนนะครับ ซื้อปุ๋ยยูเรีย มาผสมเพราะว่ามันเขาต้นใหญ่แล้วเริ่มออกหัวแล้วนะครับหลังจาก3เดือนแล้วปุ๊บเนี่ยมาใส่เลยปุ๋ยยูเรียกับ0060เนี่ยปุ๋ยเม็ดเนี่ย ผสมคลุกเข้าให้เข้ากัน1ต่อ1ไปเลยหยอดตามโคนเงาแล้วเราก็ฉีด ฮอร์โมนเขาปกติธรรมดาไปจนกว่าจะครบอายุ6เดือนจังปล่อยบาดนี้ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับไร่ละ7ตัน8ตันแล้วครับพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องดูแลรักษาเนาะอันนี้คือเทคนิคนะครับปลูกมันไร่ได้ไร่ละไม่ต่ำกว่า8ตันนะครับผมตัวนี้ก็คือผมมาแนะนำให้พี่น้องแล้วก็นำไปใส่เด้อพี่น้องเด้อผมบอกกักเลยนะครับ พี่น้องก็สามารถนำไปใส่ได้นะครับผมบอกจนเบิดเปียกนะครับว่าเฮ็ดจังซี่ล่ะไร่ละ7ตัน8ตันนี่ แต่ว่าไร่ละ8ตันนี่คือบ่ขาดเลยนะครับ แปลงนี้เป็นแปลง ดินล้วนทรายนะครับ ดินล้วนทรายนะครับผม ครับผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ ผมจะนำคลิปมาลงนะครับนำคลิปดีๆมาลงมาแนะนำให้พี่น้องนะครับ ตัวใดที่ผมทดสอบทดลองมาแล้วผ่านได้ผล ผมจะนำมาลงมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ให้พี่น้องเฮ็ดตามสำหรับมือใหม่นำไปเฮ็ดตามได้ครับ มีประโยชน์ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ